ในวันนี้ผมจะมาเล่น map parkour ที่ texture pack สวยที่สุดในเกม Minecraft แต่ไม่ใช่ map parkour ธรรมดาเพราะว่าจะมีน้ำกรดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ เป้าหมายของผมก็คือการขึ้นไปยังจุดสูงสุดของ map นี้ให้ได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้ว Monanatime กับเกม Minecraft วันนี้เราก็จะมาเล่น map parkour กันนะทุกคน ผมไม่เคยเล่น map ครัวนอกจาก ผมก็เคยเล่นแล้วนี่หว่าใน map ในคลิป Q&A โอเค ในวันนี้ผมอยู่ใน map Float Escape ซึ่งมันจะเป็นน้ำยากรดหรือน้ำยาพิษอะไรนี่แหละที่มันเป็นสีเขียว แล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้อง parkour ขึ้นไป พูดแบบนี้เห็นภาพยากอ่ะทุกคนไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้โหมด normal fast faster คืออะไรอะ super fast เอาแบบ slow ก่อนแล้วกัน ไป เรามา start โตขึ้นลิฟต์กัน โอ้โหแต่ ภาพดูสวยเหมือนกันนะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วผมเล่นในเวอร์ชันเก่าด้วยนะโคตรสุดยอดอ่ะ อุ้ยมีเสียงติ้งเอาเวลานับแล้วเหรออุ้ยนี่ไงน้ำอุ้ยไม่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 มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกระโดดกระโดดตรงนี้เปล่าใช่ผมขึ้นมาถูกวะเนี่ยโอ้พระเจ้าน้ำอะไรวะเนี่ยน้ำเขียวๆเอ้ยน่ากลัวว่ะทุกคนกระโดดไปแต่ก็กระโดดไปก่อนแล้วกันกระโดดมาตรงนี้ตรงนี้ อันนี้อะไรอยู่เนี่ยมันคือ กระจกเหรอโอเคทางไหนนะทางนี้เปล่า กระโดดอันนี้เป็นบันไดใช่ไหมจึ๊บใช่บันไดบันไดแล้วเราก็ warp ไม่ใช่ warp ย่อมาตรงนี้ ตรงไหนอีกวะเนี่ย ตรงนี้เปล่าจึ๊บ ให้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา โอเคอันนี้คืออะไรเราเหยียบได้ไหมหรือเราไม่ต้องเหยียบกระโดดไปเลย นี่คือเหมือนที่ซ่อมไฟเหรอมีอัน error ว่ะแย่ละต้องขึ้นไปตรงนี้เหยียบตรงนี้ กระโดดไปอุ้ยน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่มันน้ำมันขึ้นช้าอยู่นะเพราะเราเป็นโหมด slow อยู่ไงยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่อุ้ยลื่นลื่น โอ้มันมีเหมือนน้ำอะไรไม่รู้อะ ไปกระโดดมาตรงนี้จึ๊บจึ๊บ ผมต้องจำ map ไว้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเราเล่นแบบโหมด normal หรือว่าโหมดความเร็วที่มันสูงกว่านี้เนี่ยผมว่าผมแย่แน่นอนไม่มีทางแบบน้ำมันต้องขึ้นเร็วแน่นอนอ่ะจึ๊บโดดมา slime slime กระโดดไป จึ๊บโอเคขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กระโดดไปสองขั้นนี้ เฮ้ยอะไรวะไขควงโดดมา ไปตรงไหนอีกเฮ้ยมีแอร์ด้วยว่ะ ขึ้นไป กระโดดมาใน คอนเทนเนอร์เหรอแล้วผมต้องไปไหนต่ออ่ะตรงนี้เปล่าน่าจะตรงนี้นะจึ๊บโอเคถึงกระโดดไป กระโดดมาตรงนี้จึ๊บโอเค ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกดหรือไม่ต้องกดอะแต่ผมกดไปแล้วนะ <laughs> กระโดดไม่ถึง จึ๊บ บูท ถึงบอกได้เลยว่า parkour pro เฮียเฮีย มันเหมือนท่ออะไรสักอย่างผมมุดเข้าไปในท่อนี้ได้ไม่น่าได้ <laughs> โอเคกระโดดมาเฮ้ยมันมีทางชี้อยู่นี่หว่าทำไมผมไม่ดูวะ เฮ้ยอุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะโหนี่ไงมันมีทางชี้มัน ผมหัวผมติดไหมวะเนี่ย ไม่รู้แล้วกันกระโดดไป ขึ้นไปไดขึ้นบันไดไปฮะทุกคนเฮ้ยแมปถือว่าสวยอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย โอ้ my god กระโดดมาขึ้นมาตรงนี้แล้วไปตรงไหนต่อ ฮะโอ้นี่ไงบันไดขึ้นไปแล้วก็จึ๊บกระโดด แล้วก็เหยียบตรงสไลด์ เฮีย จัดไป เรื่อยๆฮะเรื่อยๆชิวๆเพราะว่าน้ำมันขึ้นช้าอยู่นะ ตรงนี้ผมต้องกระโดดเข้ามา ขึ้นมาผมต้องไปไหนต่อวะเนี่ยผมต้องจำทางไว้เมื่อกี้ผมกระโดดมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ต่อเปล่าน่าจะใช่นะ นี่ไงเข็มทิศ มันชี้ทางเราละ ขึ้นไป ตรงนี้นะกระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ยบันไดแบบโอ้โหบันไดแบบโคตรเท่อะ <laughs> กระโดดถึงไหมวะอันนี้คืออะไรอะเรา แบบไต่ได้แย่ละ ตกผมไม่รู้ว่ามันควรไปไหนต่อโอ้นี่ไงมันชี้ไปทางนี้ทำไม <laughs> ต้องไปฝั่งนู้นไหมคือจุ๊บเราตามเข็มทิศไปนะทุกคนตามไปแล้วก็กระโดด ขึ้นมาในตู้นี้กระโดดอีกกระโดดท่อ ไปไหนต่อตรงนี้เหรอมันจะติดหัวเปล่าไม่รู้กระโดดเฮ้ยกระโดดได้ขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาขึ้นมาโอเคทางมันชี้ไปตรงนี้นะ ชี้ไปตรงนี้โอ้โหแต่อยากชมแบบสักครู่หนึ่งอ่ะ อุ้ยโคตรสวยเลย ขึ้นไปกระโดด โอเคมีทางบันไดขึ้นไปนะ น่าจะท่อนี้ โอเคถึงบันไดที่ตรงเก่าแล้วโอเคถึงจุดที่เราเคยมาแล้วนะ โอเคกระโดดตรงนี้โอ้ยเกือบ แย่แล้วเมื่อกี้โอเคตรงหัวนี้กระโดด หรือว่าเราต้องกระโดดแล้วขั้นหนึ่งแล้วก็ไปเลยหรือต้องกระโดด2ครั้งก่อน ไหนลองผมกระโดดแบบ1ครั้งดูอุ้ยอ่ะ จึ๊บ อุ้ยถึง <laughs> นึกว่ามันต้องกระโดด2รอบจริงแล้วมันต้องกระโดด1รอบ โอเคขึ้นมาตรงท่อนี้โอ้โหท่อนี้ ขึ้นไป ขึ้นมา แล้วก็กระโดดตรงท่อนี้กระโดดไป อุ้ยทำได้ไงโคตรเซียน กระโดดมาตรงกล่อง แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงแล้ววะเป้าหมายคืออะไรอ่ะเป้าหมายคือการขึ้นไปชั้นบนสุดเหรอแล้วชั้นบนสุดมีอะไรผมยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะแบบนี้ว่ามันมีอะไร อุ้ยอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เอาไงต่อ ตรงนี้แน่เลยแล้วก็มีบันได โอเคเจออะไรอ่ะนึกว่างู มีไฟแบบนี้ด้วยเหรอโอ้ มันทำได้แบบนี้ด้วยเหรอโคตรเจ๋งแต่เราควรทำไงต่อเนี่ยทางของเราโอเคกระโดดมาตรงนี้แน่เลย ตรงนี้เรามี ไอหกน้ำ Grimace Shake ไว้วะ <laughs> โอเคกระโดดมาตรงนี้แล้วก็เหยียบตรงไฟ หัวคงไม่ติดนะ กระโดดไปกระจุบโอเคไม่ติด กระโดดไปเรื่อยๆฮะตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายไม่ยากไม่ยากขึ้นมาขึ้นกระโดดแท่งไฟ ขึ้นมาอีกอุ้ยเราถึงห้องอะไรแล้ววะเนี่ยขึ้นต่อไปฮะแต่แบบภาพสวยจริงหมายถึง Texture Pack อะ สวยโคตรอันนี้ผมไม่ต้องใส่ Texture Pack อะไรเลยนะมัน ผมโหลด map แล้ววางตรงไฟล์ของ map เลยแล้วมันก็ใส่ให้แบบ auto เลย โอเคขึ้นบันไดมา ตรงกล่องนี้ แท่งเฮ้ยจูอู้ <laughs> ตกใจนึกว่าต้องกระโดดตรงนี้โอ้โห โอเคกระโดดไปกระโดดเรื่อยๆ หวังว่า อุ้ย แย่ละ โอเค เอาล่ะถึงตรงเดิมแล้วโอ้ my god โอ้ยเสียวแบบสุดๆโอ้ ไม่อยากตกไปอีกแล้วอ่ะมันต้องขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ยดูเหมือนมันใกล้จะถึงแล้วหรือเปล่าโอเคกระโดดตรงนี้ฮึจุบโอ้ โอ้เสียวเลยอ่ะโอเคกระโดดมา ตรงสีขาวนี้กระโดดไปหนึ่งขั้นแล้วก็กระโดด อันตรายเนี่ยอันตรายโคตรเลย โคตรเสียวอ่ะกระโดดแต่ละทีขึ้นมาตรงกล่องนี้อันนี้ทางลับเปล่า มันแบบ <laughs> มีทางลัดไหมแบบว่าข้ามไปเลยอ่ะ โอเคขึ้นมาค่อยๆขึ้นไป ไปไหนต่ออ่ะเริ่มไม่แน่ใจแล้วฮะไปตามทางแล้วก็เข็ม มันไม่ชี้แล้วอ่ะเราต้องหาทางเองแล้ว โอเค อ้อมมาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นมายังกล่องนี้ ตรงนี้ก็มีซิกแซกนิดนึง ตรงนู้นเปล่าฮุยา <laughs> กระโดดถึงเว้ยนี่ไงเข็มทิศเจอแล้วโอเคด้านซ้ายด้านซ้ายอีก มีท่อว่ะ เดี๋ยวผมงงละ เราต้องลงไปหรือเปล่า จึ๊บ อ๋อตรงนี้อ๋อโอเคโอเคโอเคงงตั้งนาน ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กระโดด เฮ้ยเราใช้เวลาไป12นาทีแล้วเหรอ อุ้ยใจเย็นพี่ ยังไม่ถึงแบบ ชั้นสูงสุดเลย โดดกระโดดอย่าตกอย่าตกโอ้ my god ตกใจไปหมดเลยขึ้นกล่อง หวังว่า เราคงจะ <laughs> อะไร หวังว่าเราคงจะถึงจุดที่สูงสุด จุดสูงสุด จุด นี่หรือเปล่าหุ้ย game over ทุกคนถึงเป้าหมายแล้วแต่เราเล่นคนเดียวสิ โอเค ถึงเป้าหมายแล้วอ่ะ เฮ้ย กลับมายังที่เดิม โอเค เอาล่ะ มันน่าจะมีแค่นี้นะทุกคน แต่ว่ามันจะมีโหมด flow speed อ่ะ มันมี slow normal fast super fast อ่ะ super fast ไม่น่าไหวนะ ผมว่าผมเอาแบบโหมดนี้ดีกว่า โหมด fast โอเค ลองอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ลองอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย มาดูซิว่า fast มันจะเร็วขนาดไหน เราจะมีเวลาดูน้ำหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมกระโดด ไม่ก็ผมว่าผมรีบกระโดดขึ้นไปเลยดีกว่าอุ้ยมันจะสตาร์ทแล้วว่ะ มันจะสตาร์ทแล้ว อุ้ย น้ำแบบเสียงน่ากลัวมาก มันดูเหมือนเสียงแบบโคตรร้อนเลย โอเคกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ จึ๊บ oh my god เดี๋ยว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 มันขึ้นโคตรเร็วเลยทุกคนแย่แล้วไง กระโดดไป รีบขึ้นไปเร็วค่ะรีบขึ้นไปเร็ว ต้องกดเปล่ากดไว้แล้วกัน รีบรีบซิกแซกกระโดด อย่าตก อย่าตก ยังไม่ตก อุ้ย ตก ตรงนี้มีน้ำลื่น แล้วก็กระโดดอีกขั้นหนึ่งโอเคเอ้ย อันนี้ไม่ใช่บันได แย่ละ แย่ละ ขึ้นมา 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 ขึ้น เอ้ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องชนะในโหมด fast นี้ ต้องทำให้ได้ จัดไปกดผิว ผมเป็นนัก parkour น้ำมันใกล้ โอ้โห ขึ้นเร็วมากเลยอะ โห ถ้าเป็น super fast มันจะขนาดไหนวะเนี่ยทุกคน ขนาดอันนี้มันโคตรเร็วเลยอะGrimace Shake กระโดดมา slime เฮ้ยอ่ะเฮ้ย โคตรพิ้วอ่ะ เฮ้ย รอบนี้โคตรพิ้วอ่ะ ทางไหนต่อ ทางนี้มีช่องแอร์ ใช่จำได้ในที่เราเล่น slow เมื่อกี้ แล้วกระโดดมาในตู้ ใช่ทางนี้ต่อ ใช่ใช่จำได้จำได้ อุ้ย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 ขึ้นเร็วเกินไปเปล่า ขึ้นเร็วเกินไปเปล่า ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ผมพลาดแพ้ไม่พลาดละ กระโดด กระโดด กระโดดไป รีบเลย รีบเลย มันจะขึ้นมา มันตามตูดผมมาแล้ว <laughs> ไม่นะ ต้องรีบไปแล้ว โอ้โห ครั้งนี้แบบดูแบบเร็วมากเลยอะ เพราะผมเซียนแล้วไง เซียนแล้ว โอเคกระโดดมา ตรงนี้ เฮ้ย ถูกเปล่าวะ น่าจะ เฮ้ย ทางนี้ไง ลืมได้ไงวะเนี่ย กระโดดไป slime ตรงนี้ แล้วก็กระโดด ไม่พลาด โคตรโคตรเซียน โอเค ทางไหนต่อ ผมแบบกระโดดไม่หยุดเลย กระโดดไม่หยุด ว่าแบบ มันตามผมมาได้อะ ทางนี้ผมจำได้ต้องขึ้นกล่องตรงนี้ แล้วก็เหยียบไอ้ถังน้ำมัน ขึ้นไป กระโดด กระจก กระโดด ทางไหนต่อ ข้างหลัง เฮ้ย ทางนี้ผมชินแล้ว ผมตายบ่อยเมื่อกี้ <laughs> ผมตกลงมาบ่อย เฮ้ย ถือว่าเราทำเวลาได้เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค มีทางชี้ขึ้นมาแล้วตรงนี้ กระโดด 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 เฮ้ย โคตรเร็ว ทำได้ไง โหดเกินไปแล้ว ตรงนี้เราต้อง โอเคกระโดด ตรงนี้กระโดดหนึ่งรอบ ไม่ได้ชิป ถ้าตกอีกรอบคือ ไม่ได้แล้วนะ ถ้าตกอีกรอบคือไม่ได้แล้ว กระโดดไป โอเค ตรงนี้ 3 2 1 เฮ้ย อันตรายแล้ว อันตรายของจริงละ อันตรายของจริงละ ขึ้นเร็วเกิน <laughs> เราพลาดได้แค่2รอบอะโอเค งั้นก็ โอ้โห ขอชมนิดนึงนะ มันสวยจริง ถือว่าเป็น map ที่ Resource Pack Texture Pack ถือว่าสวยมากๆเลย อันนี้ด้วยคืออะไรก็ไม่รู้อะ ผมกดแล้วเลขมันขยับได้ด้วย โอเค ถือว่าเป็น map ที่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย อะไรอะ เก็บได้ไหม ไม่น่าเก็บได้ อุ้ย <laughs> มันใส่บนหัวเราให้อ่ะ เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย คลิปหน้าอาจจะเล่นกับเพื่อนเพื่อนเอ็มนะ ผมก็อาจจะแยกมาเล่นคนเดียวบ้าง เพราะว่าเอ็มก็ไม่ได้ค่อยว่างขนาดนั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ บาย